สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาคนมาดูนะครับ การปลูกกระถินเทพา สลับกับต้นพะยุงนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นพะยุงนะครับเนี่ยต้นพะยุงเล็กๆนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างกระถินเทพา นี่ก็พะยุงนะครับ ตัวนี้เราจะปลูกสลับกันเลยนะครับ คือแต่ก่อนเราจะปลูกพะยุงก่อนครับ คือพะยุงจะปลูกปี61ครับ61ห่างกันประมาณ4เมตรนะครับประมาณ4เมตรพะยุงห่างกัน4เมตรนะครับ นี่นะครับ ทีนี้พอปี62เราก็เอากระถินเทพา มาปลูกแทรกนะครับ ปลูกแทรกระหว่างแถวพะยุงนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกแทรกระหว่างกลางครับ นี่ครับ ใน2ปีแรกนะครับ ปีแรกพะยุงก็โตนะครับพะยุงสูงประมาณ1เมตรเลยครับ พอปีที่2ปีที่3เนี่ย โตใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ คือโตใกล้กันเลยนะครับ พะยุงกับกระถินเทพาเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แต่พอปีที่4ปีที่5ปีที่6นะครับ กระถินเทพาโตไวมากเลยนะครับสุดท้าย พะยุงก็ไม่โตแล้วครับเห็นไหมครับ ต้นเล็กเองครับพะยุงนะครับเพราะว่าต้นกระถินเทพามันจะสูงโตไวแล้วมันก็จะบังแดดนะครับ ทำให้พะยุงไม่ได้รับแดดต้นเล็กๆเองครับเห็นครับ เล็กมากครับต้นนี้นะครับ อันนี้ขนาดปลูกที่หลังครับ คือปลูกพะยุงก่อน1ปีนะครับ ค่อยมาปลูกกระถินเทพานะครับ ก็ยังสู้ไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราจะปลูกกระถินเทพานะครับ แซมกับไม้เนื้อแข็งหรือไม้โตช้านะครับ อย่างน้อยควรจะ3ปีนะครับ พอดีเลยนะครับ คือถ้า3ปีเนี่ยให้พะยุงมันโตก่อนนะครับ สัก3ปีแล้วค่อยมาปลูก กระถินเทพาแทรกนะครับ มันก็จะสู้กันได้นะครับ คือทั้งพะยุงและกระถินเทพาก็จะโตไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าปลูกห่างกันแค่ปี2ปีนะพะยุงเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยนะครับนี่ครับดูลำต้นของ กระถินเทพาแม้ใหญ่กว่ากันประมาณกับ 4-5 เท่าเลยนะครับ นี่เล็กมากเลยนะครับนี่ทีนี้เรามาดูว่าพะยุงรุ่นเดียวกัน ที่ไม่ได้ปลูก กระถินเทพาแทรกนะครับ โตแค่ไหนนะครับนี่มาดูเลยครับ นี่ครับนี่คือพะยุงรุ่นอายุ ปลูกปี61ครับนี่7ปีนะครับเห็นไหมครับ ต้นใหญ่มากเลยครับนี่คือลำต้นของพะยุงนะครับ ที่เราไม่ได้ปลูกกระถินเทพาแซมนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่ไหมครับตรงกลางระหว่างพะยุงสองต้นนี้เราไม่ได้เอา กระถินเทพามาปลูกแซมนะครับ มันก็เลยพะยุงเลยโตครับเนี่ยนี่คือต้นพะยุงโตดีมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับพะยุงสูงนะครับ สูงและอ้วนด้วยนะครับพะยุงนะครับเห็นไหมครับ ต้นนี้อาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ต้นนี้ใหญ่มากเลยครับรุ่นนี้นะครับ ดูต้นนี้นะครับ อันนี้พยุงอายุ7 ปีครับปลูกปี61นะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอากระถินเทพามาปลูกแซมครับมาปลูกแทรก เราก็จะได้พยุงประมาณนี้นะครับนี่เห็นครับนี่เพราะว่าเราปลูกห่างกันประมาณ4 เมตรเลยนะครับนี่นะครับ ความจริงตอนแรกเราปลูก พยุงสลับกับยางนานะครับ ก็คือห่างกัน2 เมตรนะครับพยุงห่างกัน2 เมตร ก็คือพยุงสลับกับยางนา แต่ว่ายางนามันตายครับพอยางนามันตาย เราก็เลยได้เอา กระถินเทพามาปลูกแซมมาปลูกแทรกแทนยางนาครับเพราะว่ากระถินเทพามันโตไวมากเลยครับ สุดท้าย พยุงก็สู้ไม่ได้ครับ ก็เลยต้นไม่โตครับ แต่ต้นที่ไม่ได้ปลูกแทรกนะครับ โตมากเลยครับ ต้นนี้เห็นไหมครับนี่ ใหญ่มากเลยครับ ต้นนี้ นี่ครับนี่คือพยุงครับที่ อายุ7 ปีนะครับ ที่ไม่ได้ปลูกแทรกนะครับ นี่นะครับ ในเราไม่ได้แต่งกิ่งครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ต้นอ้วนดีมากเลยครับนี่ครับ มาดูต้นที่ปลูกพยุงแทรกครับ เล็กมากเลยครับ นี่เล็กนิดเดียวเองไม่โตเลยครับ ไม่อ้วนแล้วก็ไม่สูงเห็นไหมครับ ต้นนี้ อาจจะสูงแต่ว่าก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ สูงอยู่นะครับ ส่วนต้นนี้เช่นกันครับ เล็กนิดเดียวเองครับนี่ครับเล็กนิดเดียว แต่ใน2 ปีแรกเนี่ยสูสีกันนะครับ ปี 1ปี 2เนี่ยพยุงโตกว่า แต่พอปีที่3กระถินเทพาเนี่ยแซงเลยครับนะครับ นี่ครับดังนั้นก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับใครที่จะปลูก สวนป่านะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ให้ปลูกไม้ โตช้าครับไม้เนื้อแข็งโตช้า ก่อนอย่างน้อยก็สัก 2-3 ปีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สัก3 ปีจะพอดีนะครับ มันก็จะสู้กับกระถินเทพาได้ ถ้าปลูกพร้อมกันหรือปลูก หลัง1 หรือ 2 ปีก็สู้ไม่ได้นะครับ มันก็จะคุมแบบนี้ครับ ต้นมันก็จะไม่ค่อยโตนะครับนี่ครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ